รัฐบาลโมร็อกโกนะคะประกาศแผนที่จะทำให้โมร็อกโกนั้นเป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง China Media Group รายงานค่ะว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ของโมร็อกโกนั้นกำลังเตรียมจะเพิ่มจำนวนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเป็นสองเท่าในสองปีข้างหน้านี้เพราะว่าโมร็อกโกตั้งเป้าผลิตให้ได้ปีละ หนึ่งแสน คันโดยทางการโมร็อกโกกล่าวนะคะว่ากำลังพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีการผสานข้อมูลกันมากที่สุดแพลตฟอร์มหนึ่งในโลกค่ะไม่เพียงแต่รองรับโรงงานผลิตรถยนต์ขนาดใหญ่ในอนาคตเท่านั้นแต่จะส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าไปทั่วยุโรปอีกด้วยอุตสาหกรรมรถยนต์ของโมร็อกโกเตรียมจะส่งออกรถยนต์ไฟฟ้าทำสถิติในปีนี้ด้วยยอดขายราว หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะทางการโมร็อกโกยังกล่าวด้วยนะคะว่าวิสัยทัศน์ดังกล่าวสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของโมร็อกโกนั้นจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศโดยกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของโมร็อกโกคาดค่ะว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของโมร็อกโกเองจะเติบโตมากยิ่งขึ้นเนื่องจากบรรดาผู้ผลิตมีแผนจะสร้างงานใหม่ให้ได้ตามเป้าที่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน ตำแหน่งและขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ก็กล่าวนะคะว่าโมร็อกโกมีศักยภาพมากในด้านพลังงานหมุนเวียนและเป็นผู้นำในแอฟริกาด้านนี้ด้วยซึ่งก็จะช่วยให้รถยนต์ไฟฟ้าได้ใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยต้นทุนต่ำค่ะ